เรื่องย่อละคร สืบสวนสำนวนรักสอง
Investigation of Love two.
แพท ทนายสาวสุดแกร่งลูกหนึ่ง ยังคงทำงานอยู่กับสำนักงานกฎหมายมวลชน ภายใต้การดูแลของมโนธรรมเช่นเดิม แต่คราวนี้ผู้ช่วยคนเก่าของเธออย่างคมกริตได้กลายเป็นทนายความหน้าใหม่ในสำนักงานกฎหมายชื่อดังอย่าง New Law Society ดำเนินการโดยพงทอง ทนายความที่ดังขึ้นมาจากการช่วยแม่ค้าที่ต่อสู้กับมาเฟียในตลาด จนกลายเป็นดาวเด่นของวงการทนายความคมกริตคิดว่าการมาทำงานที่ใหม่จะช่วยให้เขาได้ประสบการณ์การเป็นทนายมากขึ้น แต่เมื่ออยู่ไปนานวันเขาก็ยิ่งค้นพบว่าวิธีการทำงานของคนที่นั่นช่างแตกต่างจากสำนักงานกฎหมายมวลชนมากเหลือเกิน เขาอึดอัดกับการทำงานที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเงินและค่าตอบแทน หนำซ้ำยังต้องถูกอัยการสาวอย่างน้ำหวาน ดูถูกว่าเป็นคนไม่มีอุดมการณ์เห็นแก่เงิน ที่ร่วมมือกับกวิน ตำรวจหนุ่มผู้คอยหาหลักฐานมาคัดง้างในคดีต่างๆที่เขาทำอยู่ แพทยังคบอยู่กับวสุแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองจะไม่ได้หวานชื่นเหมือนตอนแรกเริ่ม แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี กลับกัน ด้านหน้าที่การงานของแพทดูจะไม่ค่อยราบรื่นมากนัก เพราะบ้านของเธอกำลังจะถูกขึ้นค่าเช่าที่อย่างไม่เป็นธรรมจากวัด งานที่สำนักงานทนายก็มีมาไม่หยุดหย่อน แต่ล้วนเป็นงานที่แทบไม่ได้เงินทั้งสิ้น แถมเธอยังต้องไปเป็น commentator ในรายการตอบปัญหาข้อกฎหมายของประชาชน ซึ่งไปเพื่อนสนิทของแพทเป็นโปรดิวเซอร์รายการในรายการเธอมักจะมีปากเสียงกับพงทองอยู่หลายครั้ง เพราะความเห็นไม่ตรงกันจนทำให้ทัวร์ลงแพทอยู่บ่อยๆ ถึงกระนั้นเธอก็ยังจำใจทำต่อ เพราะเห็นว่าเป็นรายการของเพื่อน วันหนึ่ง แพทพบว่ามโนทำได้หาผู้ช่วยคนใหม่มาแทนที่คมกริตนั่นคือโจ เด็กวัยรุ่นหน้าตาดีที่ดูเหมือนมีปมอะไรบางอย่าง ไม่น่าไว้ใจ แพทเองก็สงสัยว่าโจจะเป็นประโยชน์ต่อเธอหรือไม่ ดูเหมือนการมาทำงานที่สำนักงานของโจเองก็เหมือนจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ตลอดแพทลอบสังเกตความเคลื่อนไหวของโจที่ดูไม่ค่อยชอบมาพากล ชีวิตส่วนตัวก็เริ่มมีปัญหาเมื่อพาพายลูกของเธอเข้าไปข้องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการประท้วงซอขอบ แพทตกที่นั่งลำบาก เธอจะรับมือกับการงานและความวุ่นวายในฐานะแม่ได้อย่างไร ต้องติดตามชม ออกอากาศทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทาง Thai PBS ช่องหมายเลขสามเริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด